สวัสดีครับเดวินาสร้างป่าครับแหล่งเรียนรู้ศึกษาเพื่อการพึ่งพาตนเองนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับเดวินาก็ได้พืชชนิดหนึ่งมานะครับ ซึ่งก็เป็น พืชหัวนะครับ เป็นไม้โบราณนะครับ บางคนอาจจะรู้จักนะครับ แต่ส่วนมากก็ อาจจะยังไม่รู้จักนะครับ นี่ก็คือ ต้นสาคูนะครับ นี่ต้นสาคูนะครับ เป็นพืชหัว นะครับ ลักษณะของหัวสาคูจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ ในช่วงนี้นะครับก็ เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ สาคูก็เริ่มขยายพันธุ์นะครับ ก็จะ แตกหน่อแล้วก็ เจริญเติบโต เป็นลำต้นขึ้นมานะครับ ในหน้าแล้ง ไม้พวกนี้ก็จะตายลงนะครับ แต่ก่อนที่จะตายนะครับ เราก็สามารถเก็บหัวสาคูนี้ มาปรุงเป็นอาหารก็คือการต้มนะครับ สมัยก่อนตอนเด็กๆก็เคยต้มรับประทานนะครับ หัวสาคูก็อร่อยนะครับ ก็เดวนาก็มองนะครับว่าหลังจากที่ปลูกป่าไป ได้สัก 2-3 ปีนะครับ ดินใต้ป่านะครับ ใต้บริเวณโคนต้นไม้ต่างๆนะครับ ก็จะเจริญ เติบโตด้วยอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ มีอินทรีย์วัตถุมากมาย แล้วก็มีจุลินทรีย์เกิดขึ้นนะครับ ก็สามารถนำพืชหัวเหล่านี้มาปลูก เพื่อที่จะให้เขาขยายพันธุ์ไปเองตามธรรมชาติของเขา เราก็แค่หาขุดกินนะครับ หาขุดกินตามกาลเวลานะครับ ถ้าช่วงหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ หน้าหนาวก็จะหัวสาคูนี้ก็จะ แตกหัวเยอะแยะนะครับ ก็สามารถนำขุดไปต้มนะครับ หลังจากนั้นปีต่อไปเขาก็จะ เติบโตขึ้นมาใหม่เหมือนกับพวกดอกกระเจียวนะครับ เป็นพืชลักษณะเดียวกันนะครับ เดี๋ยวนิมนาก็จะพาไปดูนะครับ บริเวณที่จะปลูกสาคู ก่อนอื่นก็ต้อง ตัดใบออกนะครับ ตัดใบก็เป็นการตอนนะครับ ตอนเพื่อให้เขาได้แตกยอดแล้วก็แตกใบใหม่นะครับ เพื่อที่จะ แทงหน่อแล้วก็ สร้างลำต้นขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ตัดนะครับ แล้วก็ ฝังไว้นะครับ ก็จะ แทงรากออกมานะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ขยายพันธุ์ได้แบบ คล้ายๆกับพวกพริกไทยพวก ถ้าเขาเจริญเติบโตนะครับ ก็จะ สามารถขยายพันธุ์ได้ตามข้อนะครับ ต้นสาคูนี้ก็ขยายพันธุ์ได้ตามข้อ เช่นเดียวกับไม้ชนิดอื่นหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บริเวณที่จะปลูกนะครับ ว่า บริเวณที่จะปลูกนั้นมีความพร้อมขนาดไหนนะครับ ในเรื่องของ ความสมบูรณ์นะครับ ที่จะทำให้ ไม้เหล่านี้ ซึ่ง เดวิทนาก็มอง ว่าไม้ เหล่านี้เป็นไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับ เป็นไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์ ครับสำหรับบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณคันนาริมป่านะครับ ซึ่งมีหญ้าคาขึ้นเยอะแยะ เดวิทนาก็ปลูกป่านะครับ ไว้ตั้งแต่เมื่อปี 60 นะครับ ตอนนี้ต้นพยุง ต้นขี้เหล็กนะครับ หรือแม้กระทั่ง ไม้อื่นนะครับ ไม้แดงก็ โตมากนะครับ ก็ สามารถที่จะเป็นร่มเงาให้กับไม้เหล่านี้ได้นะครับ อีกอย่างนะครับ ความชื้นบริเวณนี้นะครับ ก็จะ ความชื้นบริเวณนี้ก็จะได้นะครับ เนื่องจากน้ำในบ่อกุ้งที่ทำเป็นบ่อปลาตอนนี้นะครับ ไหลลงมาอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ก็จะ ทำให้ดินบริเวณนี้ชุ่มชื้นนะครับนินาก็จะปลูกสาคูไว้บริเวณนี้ นี่ก็เป็นดอกกระเจียวนะครับ ซึ่งนินาเคยปลูกแล้วก็ทำคลิปไว้นะครับ ตอนนี้ก็ ติด กระจายไปทั่วบริเวณนะครับ ตอนนี้ตัดหญ้าออกใหม่นะครับเขายังไม่แทงยอดขึ้นมานะครับ แต่ก็เห็นหลายต้นนะครับ ดอกกระเจียวนะครับอยู่ ข้างล่างต้นยางนานะครับ ก็เป็นดอกกระเจียว ที่เกิดขึ้นมานะครับ นั่นก็คือว่าเราปลูกไว้ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับเขาก็จะส่งผล ต่างๆนะครับ ให้เราได้เก็บกิน ตอนนี้เราก็มาปลูกสาคูกันนะครับ ครับก็ทำกันแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ขุดแบบนี้ แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ วันหลัง เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ เราก็จะมาเดินดูว่า ใบสาคูขึ้นตรงไหนนะครับ เราก็จะขุด ดูเง่ามันนะครับ แล้วก็จะได้ หัวสาคูนะครับ ซึ่งก็มีลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับ หัวสาคู แล้วก็นำไปประกอบเป็นอาหารนะครับ ต้มกิน สำหรับคลิปนี้นะครับ วินาก็ขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็เมื่อ วันหลังอัปเดตคลิปแถวนี้ ไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรก็อาจจะเห็นต้นสาคูนะครับ ที่ คลิปนี้เปิดไว้นะครับ ก็ จะได้เห็นว่า สาคูที่ปลูกนั้นยัง มีชีวิตเหลืออยู่ไหมหรือว่ายังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจนะครับ ในส่วนของ การทำงานของเดวิทนาสร้างป่านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม